สวัสดีค่ะ พบกับเมนูหมูสามชั้นอีกหนึ่งเมนูนะคะ เมนูนี้วันจะทำหมูสามชั้นทอดเกลือค่ะ เป็นเมนูง่ายๆที่ไม่น่าเชื่อนะคะว่ามันอร่อยมาก แต่อร่อยจริงๆ พี่ๆน้องๆ ตอนแรกนะ เมนูนี้ตอนที่วันอยู่เมืองไทยมันก็ไม่ดังนะคะ แต่พอวันเมื่อ 2-3 ปีนี่แหละเนาะ มีการทำหมูสามชั้นทอดเกลือ โอ้โห วันลองทำตาม พี่น้องเอ้ย อร่อยมาก ไม่น่าเชื่อ เครื่องปรุงนะคะ กระเทียมกับเกลือ แล้วก็พริกสดแค่นั้น เป็นได้ทั้งกับแกล้มและกับข้าวค่ะ ก็หั่นชิ้นเล็กๆนะคะ วันนี้วันได้หมูสามชั้นมาก็ได้หลายเมนูเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ให้กำลังใจครัวบ้านนาเมนูเด็ดนะคะ ส่วนเมนูจากมาดามบ้านนาเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นเมนูอาหารไทยประยุกต์อาหารในต่างแดนค่ะ พี่ๆน้องๆ คืออยู่เมืองนอกทำตามได้นะคะ บางคนอาจจะคิดถึงอาหารไทย อย่างวันเนี่ย เป็นเมียฝรั่งที่กินแต่อาหารไทยรสจัดๆค่ะ อาหารอีสานประมาณนั้นเลย ติดตามช่องนี้ก็จะเห็นวิธีการซื้อหาอาหารของวันนะคะ เดี๋ยวพาไปชมด้วยว่าวันซื้อหมูสามชั้นเนี่ยจากตรงไหนนะคะ มีขายทุกห้างค่ะ แล้วก็หน้าหนาวเนี่ยจะมีเยอะ เพราะว่ามันน่าจะเป็นอาหารที่เขาทำในช่วงหน้าหนาวนะคะ ทีนี้นะคะ วัตถุประสงค์ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> วัตถุดิบ วัตถุดิบที่เหลือค่ะ พริกใส่เยอะๆเลยค่ะ ซอยเป็นชิ้นๆนะคะ ซอยเป็นท่อนๆแบบนี้ เป็นกับแกล้มหรือเป็นกับข้าวก็ได้ กับข้าวสวยร้อนๆนะคะ อร่อยเลยจ้า แล้ววันก็จะเอาแตงกวาไปกินเป็นผักค่ะ ผักสด เป็นอาหารมื้อเที่ยงที่ทำงานนะคะ แล้วก็กระเทียมค่ะ ทำเป็นชิ้นๆ สับๆเป็นชิ้นๆค่ะ หมูสามชั้นคั่วเกลือ ใส่กระเทียมเยอะๆค่ะ นี่ค่ะ เหมาะสมกับจำนวนหมูแล้วนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ใส่หมูตั้งกระทะไปค่ะ เปิดไฟให้ร้อนนะคะ เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่กระเทียมกับพริกสดเลยค่ะ แล้วก็เกลือนะคะ ปรุงรสแค่นี้ค่ะ เท่านี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟได้เลยค่ะ จะเป็นกับแกล้มหรือกับข้าวก็ได้นะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากค่ะ หมูสามชั้นคั่วเกลือนะคะ ชอบเค็มแค่ไหนก็ใส่ตามนั้นค่ะ ของวันก็คือใส่เท่านี้นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็คั่วต่อให้มีกลิ่นหอมของกระเทียมกับพริกลอยขึ้นมานะคะ เมนูง่ายๆแต่แซ่บมากค่ะทุกคน ลองทำดูนะคะ นี่ค่ะ มื้อเที่ยงวันนี้นะคะ มันก็มีหมูสามชั้นคั่วเกลือค่ะ ส่วนที่ข้าวผัด